สวัสดีครับเพื่อนๆ ขณะนี้คุณกำลังฟัง The Projectile Podcast ก็มาอยู่กับอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ผมคิดว่าเนื่องจาก Channel เราเนี่ยมีความหลากหลายของเนื้อหามากนะครับที่ทำมา มันอาจจะไม่ใช่แค่ Physics Podcast แล้วนะครับ ผมจะทำ Podcast เรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับ เช่น อาชีวะ เคมี ดาราศาสตร์ คณิตศาสตร์ จิตวิทยา แล้วก็อีกการแพทย์ ผมคิดว่าผมจะทำหลายๆเรื่องนะครับ จนกว่าจะได้ Nobel Prize <laughs> ทำเยอะๆ อาจจะได้ Nobel Prize ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่มีทางได้หรอกนะครับ เพราะว่าไม่ใช่การคิดค้นเรื่องใหม่ๆ เป็นเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมาขอนำเสนอประวัติของหนึ่งในบุคคลที่ผมกล่าวถึงมาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ไม่ได้มาเจาะจงว่าแกเป็นใครอะไรยังไงนะครับ ก็คือเรเน่เดการ์ตนะครับ หรือว่าอ่านตามภาษาฝรั่งเศสว่าเรเน่เดการ์ตนะ ถ้าใครรู้ภาษาฝรั่งเศสมาช่วยแก้ด้วยนะครับ ว่าผมพูดผิดพูดถูกอย่างไรบ้าง นะครับอ่ะ มาฟังกันเลยเนาะ เรเน่เดการ์ตเนี่ยเป็นนักปรัชญานักคณิตศาสตร์ชาวฝรั่งเศสนะครับ เป็นหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลต่อนิวตันมากๆเนาะที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับอ่ะผมจะไม่ขอเล่าว่าเดการ์ตเกิดอะไรนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นเนื้อหาสั้นๆให้มันจบภายในคลิปเดียวนะครับ ไม่อยากให้มันยาวเหมือนนิวตันเนาะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ stop นิวตันแล้วเพราะว่านิวตันยาวเกินนะครับ แต่ว่าทำต่อแน่ๆจนกว่าจะจบซีรีส์ของนิวตันนะครับ จนกว่าเขาจะตายแล้วก็ รับรู้ว่างานศพเขาแม้เขาจะอยู่คนเดียว แต่เขาก็มีคนมาร่วมงานศพเยอะแยะนะครับ แอบ spoil นิดนึงเนาะ ทีนี้เนี่ยผลงานหลักๆของเขาจะมีสองงานนะครับ คือด้านปรัชญากับด้านคณิตศาสตร์ ด้านปรัชญาเนี่ยมันก็ต้องลิงก์ไปกับอีกคนนึงที่เราได้กล่าวมาแล้วนะครับใน อี พี ก่อน อี พี เรื่อง psychological อ่า podcast เนาะ ก็คือ อ่าซิกมันฟรอยด์นะครับซิกมันฟรอยด์เนี่ยหรือซิกมุนฟรอยด์เนี่ยเป็นคนที่ได้รับอิทธิพลความคิดเรื่องความฝันนะครับมาจากเดการ์ตเช่นกัน คือนัก จิตวิทยานักปรัชญาก็ได้พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ philosopher เนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยก็มีความคิดในเรื่องของความฝันว่ามันคืออะไร แล้วก็ในเรื่องของความเป็นตัวเราว่าเราคืออะไร คือระหว่างความฝันกับความจริงคืออะไร นะครับเป็นคำถามที่โลกแตกมากๆในคำถามหนึ่ง สิ่งที่เดการ์ตเสนอนะครับเป็นสิ่งที่แม่เหมือนกำปั้นทุบดิน นะครับเดการ์ตบอกว่าไอ้ความเป็นเราเนี่ย ไอ้ความเป็นจริงของเราเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลย แล้วก็มีวาทะที่เขากล่าวมาแล้วมันดังมากนะครับเป็นภาษาฝรั่งเศสว่า Je pense donc je suis นะ อ่านผิดก็เหมือนเดิมนะครับขออภัย ก็คือเพราะฉันคิดฉันจึงมีอยู่ง่ายๆคือถ้าฉันไม่คิดว่าฉันมีอยู่ก็ไม่ใช่ฉัน คล้ายๆเป็นมิสเป็นเขาเรียกไงนะ ถ้าจริงแล้วเท็จอะไรเงี้ยเป็นแบบคล้ายๆตรรกศาสตร์หน่อยนึงนะครับมันเป็นปรัชญาที่ดูลึกซึ้งเนาะแต่จริงๆแล้วก็คือเหมือนก็ก็ถ้ามีฉันก็คือเพราะฉันคิดว่าฉันมีฉันไงอืมไม่งั้นก็ไม่มีฉัน เป็นเรื่องที่โห ตอบเหมือนกวนกวนกวนนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็คือความจริงเนาะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เขาได้ได้เขียนเอาไว้นะครับในเรื่องของปรัชญาแล้วก็ยังมีเรื่องของคณิตศาสตร์ด้วยนะครับคณิตศาสตร์ที่เขาได้ค้นพบนะครับเรียกว่าเรขาคณิตวิเคราะห์ซึ่งเด็กม.ปลายได้เรียนทุกคนแน่ๆนะครับพวกหาความห่างของจุดจุดหนึ่งในในกราฟอะไรอย่างนี้นะครับในเรื่องของความชันกราฟอ่าสมการเชิงเส้นที่หาจากกราฟได้เออที่มาของคำว่าสมการเชิงเส้นเนี่ยครับมันมีสมการเชิงเส้นกับเชิงซ้อนเนาะเชิงเส้นเนี่ยก็คือมัน สามารถจะหาจากเนี่ย การวิเคราะห์ของของพี่เดการ์ตแกได้นะครับเลยเรียกเชิงเส้นเพราะมันเป็นเส้น แต่เขาบอกว่าเชิงซ้อนเนี่ยมันมันซ้อนคือยังไงครับมันซ้อนคือมันไม่ได้อยู่เส้นนี้ นะครับพูดง่ายๆเลยคือถ้าเป็นพิกัดเชิงซ้อนเนี่ยมันจะมีอีกพิกัดมันจะมีอีกอีกอันนึงเลยแยกออกมาเลยนะครับเดี๋ยวผมค่อยว่าไปใน อี พี ถัดๆไปนะครับ ในเรื่องของเรขาคณิตวิเคราะห์เนี่ยเนื่องจากในสมัยก่อนของเดการ์ตเนี่ยเรขาคณิตเนี่ยจะเกี่ยวกับจุดเส้นรูปร่างนะครับกับพีชคณิตเนี่ยซึ่งเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยมันไม่มีความลิงก์กันไม่เกี่ยวข้องกันแต่เดการ์ตได้ ดัดแปลงวิธีคิดนะครับเรขาคณิตกับพีชคณิตเข้าด้วยกันโดยใช้ระบบพิกัดที่ชื่อว่าคาร์ทีเชียนนะครับระบบพิกัดคาร์ทีเชียนเนี่ยคือระบบพิกัดที่ประกอบด้วยแกนสองแกน นะครับหรือจะสามแกนก็ได้สองแกนนั่นคือแกน x กับแกน y นะครับถ้าใครเคยเรียนมาแล้วนะครับจะพบว่าไอพิกัดเนี้ยเราจะได้เรียนเรื่องผลคูณคาร์เทเชียนนะครับอันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องนี้แหละนะครับซึ่งมันมาจากภาษาละตินนะครับคำว่าคาร์ทีซิอุส นะครับซึ่งเป็นผู้ที่รวบรวมวิชาคณิตศาสตร์กับเลขาคณิตแบบยูคลิดอ่ะที่ต้องย้ำว่าเลขาคณิตแบบยูคลิดเพราะ ในสมัยกรีกโรมันนะครับ เลขาคณิตจะพิสูจน์ส่วนมากโดยการวาดเส้นโดยการวาดรูปนะครับอย่างเช่นพีทาโกรัสเนี่ยนะครับที่พิสูจน์เรื่องของไอ้ด้าน A กำลังสองบวก B กำลังสองเท่ากับ C กำลังสองเนี่ยมีอีกหนึ่งคนที่พิสูจน์นะครับก็คือยูคลิดแต่ยูคลิดเนี่ยใช้เรื่องการลากเส้นเพิ่มอะไรเงี้ยแบ่งครึ่งมัธยฐานหนึ่งแกก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกของเรขาคณิตสมัยก่อนจะพิสูจน์ด้วยการวาดรูปเป็นสัดส่วนมากนะครับไม่มีตัวเลขการคำนวณสักเท่าไหร่ ในกลับกันในขณะที่พีชคณิตจะไม่มีการลากเส้นใดๆเลยเป็นตัวเลข x y z ล้วนๆนะครับแต่นี่แหละ เดการ์ตแกเอาสองเรื่องนี้มันลิงก์กันแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับในเรื่องของเรขาคณิตวิเคราะห์และภาคตัดกรวยเนาะ ภาคตัดกรวยคืออะไรอ่ะเล่าให้ฟังอีกคือกรวยนะฮะเรากรวยมากรวยหนึ่งแล้วเราตัดมัน ถ้าตัดแบบตรงๆเนี่ยมันจะได้วงกลมใช่ไหมครับตัดเฉียงๆได้วงรีตัดแบบโค้งๆได้พาราโบลาตัดแบบโค้งมากๆได้ไฮเปอร์โบลาคือมันมีการตัดหลายแบบนะครับแล้วมันจะเกิดรูปรูปร่างรูปที่ออกมาต่างๆเลยเรียกว่าภาคตัดกรวยนะครับไม่ใช่ภาพนะภาคตัดกรวยนะครับ ทีนี้เนี่ย อ่าเลขาคณิตเนาะก็คือต้องลากเส้นอย่างเดียว ซึ่งการคำนวณเนี่ยมันถูกเอามาประยุกต์ใช้เนี่ยในสมัยหลังจากที่เดการ์ตคิดนะครับอ่าพวกทฤษฎีบทที่เราเริ่มใช้คณิตศาสตร์แบบพีชคณิตมาพิสูจน์เนี่ยมันเกิดยุคหลัง คนที่คิดค้นพีชคณิตบ้างอ่ะโอเคพีชคณิตนะครับหรือว่าอัลจิบราเนี่ยถูกคิดค้นโดยบุคคลในบุคคลหนึ่งที่โด่งดังในโลกมุสลิมมากๆนะครับเป็นนักคณิตศาสตร์แห่งโลกอาหรับ นะครับเป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์นักคณิตศาสตร์นักดาราศาสตร์โหราศาสตร์นักภูมิศาสตร์ด้วยเก่งมากนะครับชื่อว่ามูฮัมหมัดอิบมูซาอัลคอวาลิชวาลิชมีมันอ่านยากมากนะครับเป็นตัวซอโซ่อะวาลิสมี นะครับเขาคือใครเขาคืออ่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาว อาศัยอยู่ในเปอร์เซียนะครับในคอราลิซึมน่าจะเป็นแคว้นแคว้นหนึ่งในแถบนั้นนะครับใน อุซเบกิสถาน นะครับซึ่งเขาเนี่ยทำหลายอย่างเลยนะครับมีความสามารถมากด้วยเพราะว่าเป็นคนแปลตำราภาษากรีกละตินแล้วก็ฮินดีด้วยนะครับเป็นคนที่คือชื่อเขาเนี่ยนะครับมันยาวเนาะ ตำราที่ตั้งชื่อเนี่ยมันมีตำราเล่มหนึ่งเขาชื่อว่าอิซาอิบอาอันยิบรี วาอันกูบาลานะอ่านผิดขออภัยอย่างสูงนะครับแนะนำให้ไป search หาเพิ่มนะครับพิมพ์ไปว่าอัลจิบราก็ขึ้นแล้วนะครับ อ่าซึ่งไอ้ตำราเล่มเนี้ยชื่อย่อๆของมันเนี่ยมันยาวเกินนะครับมัน ชื่อแกและชื่อตำราที่มีเอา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 อะไรเงี้ยเขาก็พีชมันเป็นคำว่าอัลจิบรานะครับแปลว่าพีชแล้วก็ มันเป็นภาษาสันสกฤตนะครับคำว่าพีชคณิตเนี่ย นะครับเลยเป็นสองคำซึ่งพีชคณิตเนี่ยเป็นวิชาที่พูดง่ายๆ มันคือสมการ นะครับมันคือการที่ทำให้ข้างหนึ่งเท่ากับข้างหนึ่ง ไม่พอนะครับชื่อของแกเนี่ย ไอ เอาควาอะไรเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในต้นอ่าเขาเรียกไงรากศัพท์ของคำว่าอัลกอริทึมนั่นเองนะครับอ่ามีหลายอย่างเนาะผลงานแกมีเยอะมากนะครับส่วนมากก็เกี่ยวกับคณิตศาสตร์นี่แหละครับที่ผมได้กล่าวไป เรื่องของการพิสูจน์อะไรเงี้ยเกี่ยวกับปฏิทินด้วยอ่า อะไรอีกอะหอดูดาวนะครับ แล้วก็สำคัญเลยอันนี้นะครับการแก้สมการกำลังสอง ถามว่าทำไมสำคัญนะครับเรื่องของการแก้สมการกำลังสองเพราะนี่คือหัวใจหลักของอัลจิบราเลยนะครับก็คือเรื่องของพหุนามเนาะหรือว่าอ่า polynomial นะครับอืมเพราะฉะนั้นก็เป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งเดการ์ตก็สำคัญยิ่งกว่าเพราะเอาสองอย่างนี้มารวมกันและสำคัญกว่าเดการ์ตก็คือนิวตันที่พัฒนาสิ่งเหล่านี้ให้เป็นเรื่องที่อภิมหาแห่งความอลังการโดยใช้แคลคูลัสนะครับเดการ์ตก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น inspiration นะครับที่ นิวตันได้คิดค้นทฤษฎีแคลคูลัสขึ้นมานะครับรวมถึงอีกคนหนึ่งที่ทำงานคู่กันแต่จริงๆกัดกันนะครับสองคนนี้ไม่ค่อยเข้าขากันไม่กินเส้นกันก็คือนิวตันแล้วก็ไลบิชนะฮะ สองคนเนี้ยในช่วง quarantine นี่แหละที่ผมเล่าให้ฟังไปว่าแกก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็คิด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  แต่ปรากฏว่าไลบริชประกาศก่อน เดี๋ยวจะเล่าละเอียดอีกทีในเทปของนิวตันนะครับ ประกาศมาก่อน นิวตันก็เลยแบบไม่ยอมอะไรเงี้ย ปัจจุบันเราใช้เป็นแคลคูลัสของไลบริชนะครับ ที่เป็น d by dx อะไรเดี๋ยว ถ้าว่างๆใครมีคำถามเกี่ยวกับเอ๊ะโอ้โหแคลคูลัสมันมีอะไร มีเครื่องหมายตัวหนอน มีตัวอะไร จริงๆไอ้เครื่องหมาย integrate นะครับ มันเป็นตัวอักษรในภาษาสักอันหนึ่งอะ คือในพูดตรงๆในวิชาคณิตศาสตร์หรือฟิสิกส์เนี่ยครับ มันใช้ตัวอักษรเปลืองมาก ใช้เปลืองจนต้องหยิบกรีกมาใช้ใช่ไหมฮะ กรีกหมดต้องเอา อ่า หมดไอ้พวกอื่นๆอีกอะครับมาใช้ตัว curl อย่างเงี้ย ตัว curl ก็เป็นตัวอักษรที่แบบภาษาถ้าจำไม่ผิดมันมันมีหมวดภาษาเรียกผมจำไม่ได้นะว่าเรียกว่าอะไรนะครับโอ้โหจนหมดภาษาฮะต้องไปยืมภาษายิวมาใช้ฮะภาษาฮิบรูตัวอเลฟฮะในการบอกเรื่องของอนันต์เดี๋ยวนี้จะเล่าให้ฟังคร่าวๆก็ได้อ่าความเป็นอนันต์เนี่ยครั้งที่แล้วของนิวตันผมพูดเรื่องความเป็นกณิตนันต์ไปแล้วใช่ไหมครับแต่วันเนี้ยจะมาพูดเรื่องความเป็นอนันต์คือนิวตันบอกว่าอ่าไม่ใช่นิวตันมีนักคณิตศาสตร์ท่านหนึ่งเสนอว่าความเป็นอนันต์เนี่ยมันมีทั้งอนันต์แล้วก็อนันต์ไปอีกนะครับโดยใช้ตัวอเลฟนะครับแทนแล้วก็ห้อยด้วยเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองอย่างเงี้ยนะครับคือมันหมดแล้วจริงๆเลยต้องยืมภาษาอื่นมาใช้นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องกล่าวคร่าวๆของอีกหนึ่งนักคณิตศาสตร์ก็คือเรเน่เดการ์ตนะครับครั้งหน้าจะเป็นใครก็ขอให้ทุกคนโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ